สวัสดีครับเพื่อนๆครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับ Your friend is Doctor Doctor V Channel นะครับผมนายแพทย์วีรพันธ์สุวรรณมัยนะครับ วันนี้มาชวนเพื่อนๆคุยถึงประเด็นที่ เป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องประสบ ไม่ว่าวันใดก็วันหนึ่งแน่ๆนะครับ แต่เป็นสิ่งที่ทุกคน นะหรือหลายๆคนเนี่ยไม่อยากจะพูดถึงเลยนะครับ นะประเด็นนั้นก็คือเรื่องของความตายนะ ความตายเนี่ยเป็นสิ่งที่แน่นอนที่จะต้องเกิดขึ้นกับพวกเราทุกคนนะครับ รวมถึงผมที่พูดอยู่นี้ด้วยนะ ก็นึกอยู่เหมือนกันนะว่าสักวันหนึ่งสมมุติว่าถ้าผมตายไปแล้วเนี่ย และคลิปเหล่านี้มันยังอยู่นะ แล้วมีคน ในรุ่นหลังๆเนี่ยมาเห็น ยังไม่รู้ว่าคลิปเหล่านี้เนี่ยจะยังพอเป็นประโยชน์กับพวกเขาหรือเปล่า เพราะว่าโลกเนี่ยอาจจะเปลี่ยนแปลงไป มากมายแล้วก็ได้นะครับ ประเด็นเรื่องความตายเนี่ยนะครับ ซึ่งเราตายกันแน่ๆนะ จะตายกันแบบไหนอยากตายยังไงลองพิมพ์ดู พิมพ์มาให้ดูหน่อยอ่านกันเล่นๆนะครับว่าเออเรามีความคิดว่าต่อไปในอนาคตเนี่ยเราจะตายกันอย่างไร แต่ประเด็นที่ผมจะมาพูดถึงวันนี้เนี่ยผมจะมามองถึงมุมที่ดีของความตายครับเพื่อนๆคือพอพูดว่าข้อดีของความตายเนี่ยหลายคนก็คงจะสงสัยว่าเฮ้ยมันดีด้วยเหรอตายเนี่ยนะครับนะเอานะมันต้องหาข้อดีให้ได้สักอย่างแหละนะครับ คือผมมองดูนะแยกโลกโลกของความตายออกเป็นสองอย่างซึ่ง เอ่อพวกเราทุกคนเนี่ยเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้องผ่านไปให้ได้ มีอยู่สองลักษณะเท่านั้นครับเพื่อนๆครับ หนึ่งก็คือตายแบบปัจจุบันทันด่วนนะ กับสองก็คือตายแบบเรื้อรังแล้วก็ไปตายนะ ทั้งสองอย่างนี้มีข้อไม่ดี แต่ทั้งสองอย่างนี้ก็มีข้อดีนะ อ่า ใครพอนึกข้อดีของการตายแต่ละแบบออกบ้างก็ลองคอมเมนต์มานะครับ ลอง discuss กันได้นะครับ ถ้าพูดถึงการตายแบบปัจจุบันทันด่วน อย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่น รถชนตาย จมน้ำตาย ตกจากที่สูงตายนะก็พวกอุบัติเหตุต่างๆ หัวใจวายตาย อันนี้เป็นตายแบบปัจจุบันทันด่วนเหมือนกันนะครับ นักวิ่งเนาะ ซึ่งไม่กี่วันนี้ก็ได้ข่าวอาจารย์หมอท่านหนึ่งนะ ก็ขอแสดงความเสียใจกับท่านและครอบครัวด้วยนะครับ ก็เป็นนักวิ่งแต่ก็เสียชีวิตด้วยโรคหัวใจวาย ซึ่งข่าวอย่างนี้เราเจอกันบ่อยๆ การตายแบบนี้เป็นการตายที่แบบเขาเรียกว่าเป็นปัจจุบันทันด่วนนะ ก็คือว่า ไม่คาดคิดล่วงหน้าเลยนะว่าวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายของพวกเรานะครับ ข้อไม่ดีมหาศาล คืออะไร นะ ไม่ทันบอกลา ไม่ทันจัดการทรัพย์สิน ไม่ทันที่จะเตรียมตัวเตรียมใจนะ แต่ก็ตายซะก่อนนะครับ แต่ถามว่าการตายแบบเนี้ยมีข้อดีไหม นะผมก็ลองมานึกดูนะจริงๆมันก็มันก็เป็นข้อที่ดีเหมือนกันนะ นะเพราะอะไรเพราะว่าคนที่ตายเนี่ย ไม่ต้องเจ็บปวดไม่ต้องทรมานมากจากโรคภัยไข้เจ็บถูกไหม คือเขาอาจจะมีอาการเจ็บแน่นหน้าอก นะแป๊บเดียว นาทีหนึ่งแล้วก็หมดสติแล้วก็เสียชีวิตไปเลย คนรถชนเนี่ยนะฮะชนตูมเดียวนะฮะสมองอาจจะเห็นภาพซีนนั้นแป๊บหนึ่ง หลังจากนั้นก็ดับวูบไปนะครับแล้วก็ไปตามเวรตามกรรมของแต่ละคนแล้วนะว่าจะไปในลักษณะไหนนะครับ อุบัติเหตุต่างๆนะที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ทำให้ตายแบบปัจจุบันทันด่วน การตายแบบนี้นะอย่างที่บอกไม่ดียังไงแต่ว่ามันก็มีข้อดีตรงที่ว่า เออมันทนความทรมานเนี่ยในช่วงเวลาสั้นๆนะครับ นะแต่ข้อไม่ดีก็จากลูกจากเมียจากคนที่เรารักโดยไม่ทันทันเตรียมใจอะไรไปถูกไหมครับ นะนี่ก็นี่คือการตายแบบหนึ่งเขาเรียกว่าการตายแบบปัจจุบันทันด่วน มีการตายอีกแบบหนึ่งก็คือการตายแบบ ที่เป็นโรคนะเช่นอะไรอ่ะ เช่นเป็นโรคหัวใจนะผ่าตัดโน่นผ่าตัดนี่ทำไปเรื่อยๆ เป็นโรคเรื้อรังต่างๆเช่นกลุ่มโรคมะเร็งนะเจอบ่อย นะโรคมะเร็งเนี่ยก็เป็นโรคที่ทำให้คนเนี่ยตายเยอะนะ ถามว่าทรมานไหมคนที่เป็นมะเร็ง ก็ต้องบอกว่าทรมานนะทรมานทั้งคนไข้ ทรมานทั้งผู้ดูแล ผู้ดูแลนี่ก็ก็พยายามที่จะทำให้ดีที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะต้องเสียสละทั้งเงินทองทั้งเวลานะครับ เพื่อนๆเชื่อไหมว่าการรักษาโรคมะเร็งเนี่ยนะฮะเป็นการรักษาที่คอนซูม เขาเรียกว่างบประมาณนะในครอบครัวไปเยอะมากทีเดียวนะ แล้วคือทุกคนเนี่ยยินดีจ่ายด้วยนะ ผมเชื่อว่าทุกคนยินดีจ่ายด้วยเหตุผลเพราะว่าถ้าเราได้ยินอะไรทางใดทางหนึ่งว่าเนี่ยสามารถที่จะมีเวเนี่ยที่จะรักษาโรคมะเร็งได้เนี่ยเขาจะเทไปทำเลยครับไม่ว่าจะเสียเงินกี่หมื่นกี่แสนหรือบางครอบครัวถ้าพอมีเงินไม่หมดเป็นหลายหลายล้านเขาก็ยินดี เพียงเพื่อจะรักษาชีวิตของคนที่เขารักเอาไว้นะคือเงินทองมันนอกกายถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่พอจะจ่ายไปได้เนี่ยเขาก็จะต้องจ่ายเขาก็พยายามที่จะ ที่จะจ่ายเพื่อให้คนที่เขารักเนี่ยมีชีวิตอยู่ให้นานที่สุดแต่สุดท้ายเนี่ย นะครับ เสียเงิน ถามว่ารอดชีวิตไหมอ่ะบางคนก็รอดนะแต่ส่วนส่วนใหญ่สุดท้ายก็ไปจบชีวิตอยู่ดี คนที่เป็นมะเร็งทรมานเพราะว่าโดนเจาะโดนทิ่มโดนแทงโดนผ่าโดนรังสีโดนเคมี ญาติญาติก็คอนซูมเวลาไปมหาศาล นะครับอันนี้คือข้อไม่ดีของโรคเรื้อรังของเฉพาะโรคมะเร็งนะ แต่ถามว่ามีข้อดีไหม มันก็มีข้อดีอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าคนที่เป็นกลุ่มเนี่ยเขาสามารถที่จะล่ำลา เขาสามารถที่จะเตรียมการล่วงหน้าได้เช่นใช่ไหมอย่างเช่นเขาจะมีแผนการที่จะมอบมรดกตรงนั้นตรงนี้ให้กับใครคนไหน เขาก็สามารถจะมอบมรดกเหล่านี้ให้เขาส่งต่อได้ นะก็มีการกล่าวลา มีการไปเที่ยว มีการ last meal กินมื้อสุดท้ายได้ นะครับ อย่างเช่นอาจารย์หมอที่เป็นข่าวอยู่ในตอนนี้ใช่ไหมครับ ที่ท่านรู้ว่าท่านเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายเนี่ย นะที่มชเนี่ย เนี่ยท่านมีการเตรียมตัวที่ดีมากนะครับ ก็เลยทำให้การจากไปของท่านเนี่ยอาจจะทรมานก็จริงหรือเยื้อรังก็จริง แต่ มีการเตรียมตัวเตรียมจิตเตรียมใจที่ดี นะ อันนี้ก็เป็นข้อดีของการตายแบบนี้นะครับ ข้อดีที่สุดๆไปเลยสำหรับการตายแบบนี้ก็คือ ถ้าคนที่มีธรรมะนะครับ บางทีเนี่ยเขาอาจจะสามารถบรรลุธรรมได้เลยนะ ในช่วงเวลาแบบนี้ครับ อย่างที่ท่านอาจารย์พุทธทาสเคยพูดอะเนาะ ตกกระจะตกบันไดพลอยกระโจนให้ดีๆ จะถึงที่จุดหมายให้ง่ายเข้าใช่ไหมครับ บางคนพอรู้ตัวเป็นมะเร็งนี่บรรลุธรรมเลย หรือพอรู้ตัวว่าใกล้จะเสียชีวิตแล้วใกล้จะ expire แล้วเนี่ย บรรลุธรรม ได้เลยนะครับ เหตุผลเพราะว่าเขาวางร่างกายและวางจิตใจได้อย่างถูกต้องแล้วในในขณะนั้น เพราะว่า ไม่รู้จะสู้ไปทำไม ไม่เหมือนกับคนที่แข็งแรง คนแข็งแรงที่จะไปวาง การงานวางอาชีพวางเงินทองเนี่ย ผมว่าวางได้ยากนะ เพราะว่าเรายังรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราไม่ทำใช่ไหมทำไมเราไม่ทำทำไมเราไม่ดูแลทำไมเรายังไม่สู้ให้เต็มที่ แต่ในคนที่เป็นระยะสุดท้ายเป็นมะเร็งเนี่ย เหตุผลเราเนี่ยมันโดนโยนทิ้งไปหมดแล้ว ใช่ไหมครับ มันไม่ต้องสู้แล้ว ตอนนี้เราสู้เพื่อให้เราไม่ทรมานให้มากที่สุดก็เท่านั้นแหละ เพราะฉะนั้นความหวังว่าจะมีเงินเป็นหมื่นล้านร้อยล้านพันล้านเนี่ย มันไม่มีความคิดนั้นแล้ว มีเงินมากองอยู่ตรงหน้ายังไม่สนเลยคนที่เป็นมะเร็ง ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือข้อข้อดีของการตายแบบนี้นะครับ มีการตายอีกแบบหนึ่งก็คืออ่าการตายในครบสองแบบแล้ว แต่มีโรคอีกโรคหนึ่งก็คือพวกโรคที่เป็นโรคหลอดเลือดสมองหลอดเลือดหัวใจเนี่ย โดยเฉพาะหลอดเลือดสมองที่ผมตรวจเองทุกวันเนี่ยนะครับ คนไข้เหล่านี้นะครับเขาจะต้องทรมานจากโรคที่ เขาเรียกว่าเขาไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ เขาไปตกอยู่ในสภาวะพึ่งพาคนอื่น นะครับ สภาวะที่พึ่งพาคนอื่นเนี่ยนะมันทรมานใจกว่าคนที่ต้องต้องพึ่งพาคนอื่นนะ เพราะจริงๆนะคนเราเนี่ยมันก็มีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์อยู่ถูกไหมครับ คือจริงๆเนี่ยคนที่เป็นคนป่วยเนี่ยผมไม่ถือว่าเขาเสียศักดิ์ศรีอะไรนะ เพียงแต่คนป่วยเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกแบบนั้นได้ไงว่าเขาเนี่ยเอ่ออาจจะรู้สึกว่าความเป็นมนุษย์ความที่เขามีศักดิ์ศรีในการที่จะเดินไปหาของกิน นะในการที่จะขับถ่ายดูแลร่างกายตัวเองเนี่ยมันหมดไปนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นอัมพฤกษ์นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะที่นอกจากความอาจจะไม่ได้เจ็บป่วยปวดอะไรมากหรอกแต่ว่าในเรื่องของศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์เนี่ยเขาอาจจะรู้สึกไปเองว่า เขาลดลงนะครับอันนี้ก็เป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้เขามีความทุกข์ใจได้นะ จริงๆเนี่ยคนที่เขาไปพึ่งพาเนี่ยผมเชื่อว่า ญาติญาติพี่น้องเนี่ยไม่ได้รู้สึกหรอกว่าคนที่เป็นอัมพฤกษ์เนี่ยเป็นภาระนะ แต่ว่าคนที่ป่วยเองเนี่ยมักจะรู้สึกแบบนั้นถูกไหมครับ อันนี้ก็เป็น ข้อไม่ดีของคนที่เป็นอัมพฤกษ์คือเป็นโรคเรื้อรังไม่ตายปัจจุบันทันด่วนนะฮะแต่ข้อดีมันก็มีคล้ายๆโรคมะเร็งนั่นแหละ คือเราสามารถที่จะนำร่างกายที่มันไม่สมบูรณ์แบบเนี่ยนะ มาพิจารณาได้เลยนะว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยร่างกายของมนุษย์เนี่ยมันก็แค่นี้เองนะครับ คือมันไม่สามารถที่จะ พึ่งพิงร่างกายนี้ได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอดไปนะอย่างที่เกิดขึ้นแล้วในวันนี้ที่คนที่เป็นอัมพฤกษ์ประสบอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นข้อดีในการที่จะนำร่างกายเหล่านี้มาพิจารณาในแง่ของธรรมะได้นะครับ วันนี้ลองชวนเพื่อนๆคุยนะฮะในแง่ของข้อไม่ดีและข้อดี ของการตายซึ่ง อย่า ไม่ได้หมายความว่า เราเร่งให้ไปตายหรืออยากให้ตายไม่มีนะ ผมเชื่อว่าไม่มีใครที่คิดอยากตายโดยแท้จริงหรอกนะฮะแต่ แค่พูดเพื่อให้เราเนี่ยยอมรับความเป็นจริงว่าสักวันหนึ่งเราต้องตาย นะและเราต้องตายไม่อันใดหนึ่งก็คือสองรูปแบบนี้แหละตายแบบปัจจุบันทันด่วนหรือตายแบบโรคเรื้อรังแล้วตายซึ่งมันมีข้อไม่ดีและข้อดีอย่างที่ผมบอกไป แล้วเพื่อนๆเนี่ย อาจจะพร้อมตายเมื่อไหร่กันนะครับ ถ้าเราคิดถึงว่าเรื่องตายของเราวันนี้แล้วนะเราเตรียมตัวของเราตั้งแต่วันนี้เลยเราไม่ต้องรอป่วย เราเตรียมตัวเลยว่าเดี๋ยวเราก็ตายแล้วนะ ผมว่าการกระทำอะไรหลายๆอย่าง มันจะผิดแปลกไปจากเดิมนะครับ มันจะเหมือนจิตใจเราเนี่ยมันมีเบรกนะ เบรกที่จะไม่ให้เราทำอะไรมากเกินไปเกินความจำเป็นที่ชาติหนึ่งของเราควรจะมี นะเราอาจจะไม่ได้ต้องพรีแพร์เงินหลายๆร้อยล้านเพื่อให้คนอื่นเพราะว่าสุดท้ายแล้วคนอื่นก็มาเอาไปอยู่ดี นะครับเราอาจจะทำเพื่อตัวเองมากขึ้นนะไม่ว่าจะในแง่ของความสุข มิตรภาพนะครับความสมบูรณ์แข็งแรงของร่างกายนะครับแล้วก็เวลานะ มีคนเคยพูดว่าสามสิ่งเนี่ยมันจะไม่ไปด้วยกันนะครับสุขภาพเวลาและเงินทองนะ ตอนเด็กๆสุขภาพดีนะครับ เวลามีแต่เงินทองไม่มี ถูกไหมครับเวลาทำงานนะสุขภาพยังดี นะเงินทองเริ่มมีแต่เวลาไม่มีครับ เพราะว่าทำงานวุ่นไปทั้งวันนะครับพอเราแก่แล้วหวังว่าจะได้เที่ยวนะครับ นะ สุขภาพกลับไม่ดีแล้ว นะเงินทองก็มีเวลาก็มีแต่ก็เที่ยวไม่ได้เหตุผลเพราะว่า สุขภาพมันไปไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นนะเพื่อนๆลองเช็คดูนะว่าตอนนี้ สามอย่างเนี่ยมันมีหรือยัง นะโดยโดยสุขภาพส่วนตัวของผมเนี่ยตอนนี้ผมถือว่าผมมีครบทั้งสามอย่างแล้วในเวลาเดียวกัน สุขภาพยังดีอยู่เงินทองพอมีไม่ได้ร่ำรวยมหาศาลแต่ก็มี เวลาเวลาก็มีมากขึ้นนะ หลังจากที่ได้ฟังธรรมะของพระอาจารย์ของผมไปเรื่อยๆผมก็รู้สึกว่าผมเคลียร์เวลาของผมออกไปมากขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นตอนนี้ทั้งสามอย่างเนี่ยของผมมีนะครับผมก็จะใช้สามอย่างเนี่ยทำให้ชีวิตเราเนี่ยมีคุณค่ามีความสุขที่สุดนะ เพื่อนๆลองพิจารณาดูนะ ผมเชื่อว่าไม่แน่นะครับ ท่านก็อาจจะมีแล้วก็ได้นะ เพียงแต่ว่าเราไม่เคยหันมามอง ไม่เคยรู้สึกว่ามันพอเท่านั้นเอง ถ้าเรารู้สึกว่าพอเมื่อไหร่ บางทีสามอย่างเนี้ยในปัจจุบันเนี่ยมันก็มีแล้วนะครับ สำหรับท่านที่เจ็บป่วยอยู่ ผมขอเป็นกำลังใจให้นะครับ อย่าเสียใจ อย่า คุ้นคิดกับมันมากจนเกินไป อย่างน้อยท่านมีร่างกายและมีจิตใจอยู่ เอาสิ่งเหล่านี้มาสร้างคุณสร้างประโยชน์ต่อไป อย่างน้อยน่ะ การทำประโยชน์ให้คนอื่นเนี่ย มันทำให้เรามีความสุขจริงๆนะครับ เหมือนคลิปเหล่านี้ที่ผมออกมาให้ท่านผู้ชมได้รับฟังเนี่ย ผมทำด้วยความสุขนะ ผมทำแล้วเห็นถึงประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับสังคมนะ ตัวผมเองก็มีความสุขจริงๆนะครับ ที่ได้ทำแบบนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับ เพื่อนๆครับ อย่าลืมครับ ผมเป็นเพื่อนของท่านคนหนึ่ง ท่านมีเพื่อนที่เป็นหมอ Your friend is a doctor ขอให้ทุกท่านแข็งแรงและมีความสุขนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ